สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีเป่าฟิล์มหดนะครับ ในกรณีที่สินค้าค่อนข้างเล็กหรือเล็กมากนะครับ แล้วฟิล์มหดในท้องตลาดเนี่ยไซส์เล็กสุดมันก็จะเป็นแค่2 คูณ 6นะครับผม แต่มาเทียบกับสินค้านี่ก็ถือว่ายังใหญ่นะครับทีนี้เราจะสาธิตวิธีทำยังไง ให้เป่าให้ได้เรียบที่สุดนะครับผม 1. เราวัดขนาดเสร็จเราก็ตัดขนาดตามที่เราต้องการนะครับ วิธีการเป่าเราจะปิดที่ตูดกับหัวก่อนนะครับผม เราปิดหัวกระตูดแล้วเราก็ไล่ตรงกลางลำตัวสินค้านะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าตรงไหนไม่ละเอียดเราก็ไล่เก็บอีกทีครับ